เส้นนี้นะคะเป็นเพลาท้าย DAIHATSU S100 นะคะสำหรับเพลาท้ายรุ่นนี้นะคะ ระยะห่างรูน็อตกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตจะเป็นแบบ4รู110นะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้ค่ะเมื่อวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้นะคะ ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 120เซนติเมตรนะคะสำหรับเพลาเส้นนี้นะคะ เราจะใช้เป็นระบบเบรกน้ำมันนะคะ สายเบรกมือนะคะ
Okay.
มีติดมาให้จากญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ ทางร้านมัดยึดติดไปเลยนะคะ
Nice.
แล้วก็ตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ ขันน็อตไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไปตั้งตำแหน่งเพลาให้เรียบร้อยก่อน ตั้งตำแหน่งเกียร์นะคะแล้วค่อยตัดต่อเพลากลางนะคะสำหรับจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดรับให้นะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อน
Excellent.
ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ1ลิตรก่อนใช้งานนะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองข้างนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะเดี๋ยวเราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองก่อนนะคะ
Good job.
ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ เพลาสภาพเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมตามเสื้อเพลาออกมานะคะ